ณวัฒน์อวดพาสปอร์ตถือสัญชาติใหม่ สิทธิประโยชน์เพียบ ณวัฒน์อิสรไกรศีล บอสใหญ่แห่งเวทีการประกวดมิสแกรนด์ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นได้ทำการลี้ภัยไปต่างประเทศ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้รับสัญชาติเพิ่มพร้อมกับอวดเล่มพาสปอร์ตสาธารณรัฐโดมินิกันแล้วค่ะซึ่งการที่ณวัฒน์นั้นเขาเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง โดยเฉพาะการจัดประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล การถือสัญชาติโดมินิกันเพิ่มนั้นก็ถือว่าได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย เอื้อต่อการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก อย่างเช่น สามารถเดินทางเข้าออกประเทศต่างๆได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก โดยไม่ต้องขอวีซ่าประกอบ ยุโรปเชงเก้นโซน ยี่สิบหก ประเทศในยุโรปอีกด้วย ซึ่งประเทศนี้ถือว่าเป็นประเทศที่นักธุรกิจส่วนมากเลือกที่จะขอถือสัญชาติเพิ่ม เพื่อการติดต่องานจะได้ทำราบรื่น และไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเงินได้ หากไม่ได้พำนับในโดมินิกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ